นายอย่ามายุ่งกับเรา นี่เดี๋ยวเพื่อนกันมาจับกันทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็ติดหรอกอ้า
ฮัลโหลครับ
ใครใครนะใครนะ เดี๋ยวเล่นอยู่ใครใครใครฮัลโหลนะ
เฮ้ย
จริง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 จ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
สวัสดีครับ ตื่นเต้นจัง อ้าตื่นเต้น สิงสนามซ้อมของจริงอะตอนเนี้ย มีพี่ๆมาหรือยังนะมารอเชียร์ทีมบันไลท์ค่ะ อ๋อ ก็คือชื่อทีมคือรู้เลยใช่ไหมคะว่าใครเป็นคนตั้ง ชื่อทีมเป็นมงคลจัดๆ เล่นตาหนึ่งได้ไหม จ้า อึ๊บ อึ๊บโอ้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  โอ้ ว้าไม่นะ สวยงาม สวยตรงไหนเนี่ย <laughs> ลงมาว่ายน้ำเล่นเพื่อความสดชื่น เตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขัน แสนดุเดือด อึ๊บ อึ๊บเฮ้ย เฮ้ย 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 แววมา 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 แววคือใคร อันนี้ยากอ่ะ อันนี้ยากอ่ะ เพื่อ อึ๊บเฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง อีกหนึ่งที่เอ้ยคนที่สี่ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ชอบด่านนี้เลย เฮ้ยโควิด โควิด ไม่ อย่าอ่าอ่าอ่า นายมันเชื้อโควิด เชื้อโคขุน นายอย่ามายุ่งกับเรา นี่เดี๋ยวเพื่อนกันมาจับกันทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็ติดหรอกอ้า
ฮัลโหลครับ
ใครใครนะใครนะ เดี๋ยวเล่นอยู่ใครใครใครฮัลโหลนะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่นนท์สวัสดีค่ะ เอาติด
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเดียตอนนี้เดียเปิดไลฟ์เรียบร้อยแล้วค่ะ มาวอร์มมือก่อน
อ๋อเฮ้ยไปด้วยดิ
เฮ้ยได้ค่ะได้ เดี๋ยวเดียออกเลยค่ะ
ได้ได้ได้
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับพี่เผือก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ uncle
พี่โปเต้คะสีมงคลวันนี้สีอะไรเหรอคะ
สีฟ้าสีน้ำเงินกับฟ้าครับ
เกือบใส่แดงแล้ว
เอาเอาเอาเรื่องเอาเรื่องอ่าโชคลาภนะโชคลาภบารมีโชคลาภนะ
อ่างั้นชุดเดิม
แต่อย่าใส่สีเขียวนะ เพราะว่าสีเขียวเป็นกาลกินีนะครับ
บันไลท์ อีสปา
มันมาจากไหน
ชื่อร้านนวดเลย
เอามันไอ้นี่ไงพี่บันมันเบาไง ไลท์ก็
อืม
บันบันนุ่มใช่ไหมไลท์ก็เบาเบาสว่างสปาก็สบาย
อีกนิดเดียวกูหลับ
ไม่เป็นไรเฮียกินให้อิ่มเลย เดี๋ยวพอตอนเข้าแข่งเฮียก็ได้หลับไง
มาแล้ว
เล่นยังไงเล่นยังไงไปแล้วนะไปแล้วนะ
เลยครับเลยครับ
ยังไงไปไหนไปไหน ไปไหนปีนยังไง
วิ่งไปข้างหน้าเลยค่ะวิ่งไปข้างหน้าเลย
ปีนยังไงปีนยังไง ปีนยังไง ปีนยังไง
มันมีทางข้างล่างเดินได้ค่ะมีทางข้างล่างเดินได้อยู่
ไม่มันปีนยังไงแล้ว
No no
ปีนยังไง
เหลือเชื่อ
ได้ยินได้ยินกันกูไหมเนี่ยโอ้ปีนยังไง
แน่นอน
โอ้ยตอบกูทีปีนยังไง
ต้องเกาะพี่
เหมือนจะกระโดดกระโดดค่ะแล้วก็กดกดจับค่ะกดจับ
คลิกซ้ายครับคลิกซ้าย
คลิกไม่ใช่คลิกกูใช้จอย เร็ว
ต้องถนนแล้วถนนไปไหนนี่
ไอ้ถนนมันหายไปอีกแล้วเนี่ยมันโอ้ยเออไปแล้วไปแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่ได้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 
ได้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 เฮ้ยโอ้ยกระเด็นไปกี่รอบแล้วเนี่ย
โอ้ no
ได้แล้ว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 โดด
แซง
ไปแล้วไปแล้วมั่วๆ
อันนี้ที่หนึ่งวะเนี่ย วันนี้คือที่หนึ่งเหรอ
ไม่รู้ใครที่หนึ่งที่สองอะไรใครไม่รู้ไปแล้ว
ไอ้
เออเออ
โอ้อะไรอะไรเออเอออะไรเออเอออะไรเอ้าไหวไหมเนี่ย
อันนี้พี่เผือกอันนี้
รอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยถามหน่อย
ครับ
คำเดียวยัดยัดไปโอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ว่าได้อยู่นะ ว่าได้อยู่นะ
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
ได้อยู่
อะไรอะไรได้อยู่
ได้อยู่ค่ะ
มีอะไรได้บ้างโอ้ยใครดีดมาวะเนี่ย
รอดอยู่
รอดอะไรเรานี่เรียบร้อย
เรียบร้อยครับไปแล้วครับผม
กดชิปอะไรไม่เอาชิปใช้เพย์เล่นจะบอกให้กดชิปเอานี่ไงครับโอเค
เย็นเย็น
เปลี่ยนร่างวะ ตัวอะไรเนี่ย
เราดู
เอ้าทำไมกูเป็นผักวะ อ๋อนี่เราดั้งดูคนอื่นแล้ว
ได้ครับ
เราตกไปแล้วสิ
เดี๋ยวหาเดียว
เออใครคือตัวไหนอ่ะ
อ่า
มันไม่ได้บอกชื่อนี่
เดียเป็นเคนน่า
เดียน่าชื่อว่าคลัสซี่ป่ะ
ค่ะ เออน่าจะใช่ค่ะหนูยังจำชื่อตัวเองไม่ได้เลยอ๋อ ไม่นะ
แล้วไอ้ธนนท์ชื่ออะไร มันหายไปเลยเนี่ย
เจอ
อย่าเบียดกันทุกคน ทุกคนอย่า
โอ้โหมัน
เฮ้ยเราเรา
โคตรหนัวครับ
น้องเดียตัวไหนอ่ะ
หนูเป็นเคนน่าค่ะที่ที่หลังมีแบบว่าเป็นคาถาสิทธิ์ค่ะ คาถาสีฟ้าฟ้า เฮ้ย
เดี๋ยวนะที่หลังมีคาถาเหรอ
ใช่ค่ะ หลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน ความหวังสูงสุดของหมู่บ้านครับใครสะพายคาถาอยู่
เอาละเอาละเอาละ
นี่เหรอ อันนี้สโนว์บอร์ดไม่ใช่
เฮ้ย
ไหนวะ
อ้าไม่ไม่ไม่พัดลมโอ้โหเหลือจะเชื่อ
เรียบร้อยเรียบร้อยเกิดอะไรขึ้น
เรียบร้อยจ้า
ไม่นะ
เรียบร้อย
ไม่นะ
เพิ่ง qualify ไปสองเองอะ ไหนวะคาถาเฮ้ยนี่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วที่สามที่สามที่สามต้องเป็นของเราที่สามเป็นของเราย่า
ไม่ใช่ เฮ้ยโอ้โหความหวังหมู่บ้านว่ะ
เย้
อ้าว
โอ้โห
นี่ยังไม่ได้เล่นดีว่ะ ไหนวะน้องเดียตัวไหนนี่อ๋อนี่ไงคาถาฟ้าตัวนั้นไงหัวดำใช่ปะ
หนูใช่ใช่ค่ะหนูมีคาถาฟ้าใช่ค่ะหัวดำหัวดำ
โอ้ยนำหน้าเลยเนี่ย
หัวดำหัวดำ
หัวดำหัวดำ
เร็ว
ตัวฟ้าหัวด
เฮ้ยมันมีสองตัว
นะฟ้าหัวดำ
มันมีสองตัวคลัสซี่กับอีกตัวนึง
ฮึบอุ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ใช่ป่ะคลัสซี่เนี่ย
ซี่คาซี่
เอาไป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  ไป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 
มีแววมีแววเดียสู้ๆเดียสู้ๆ
ใช่ เดี๋ยว
เดีย
นะคะพี่
สู้สู้
ำสบายอยู่ด่านเนี้ย
พี่มาเชียร์เดียอย่างเต็มที่เลยเดีย
ไว้ มาเชียร์เฉย
เดีย
ตีตั๋วเชียร์ก็แล้วเออ
อ้ายไม่นะ
เดียเดีย เดีย
ไม่นะ
เดียอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล่วงเดีย
ไม่นะ
นี่คือนี่คือต้องเริ่มใหม่ป่ะอ๋อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
นี่เราไม่ต้องจอยวีมิกแล้วใช่ไหม
ดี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 
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ที่แปลว่าได้อะได้อยู่
ได้ได้ค่ะได้อยู่ได้อยู่
เราเราเราไม่ต้องจอยวีมิกแล้วใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ต้อง
อีกหนึ่งที
ไม่ต้องแล้ว
แล้ว
ขอหนึ่งที
ไม่ต้องแล้ว
อ๋อโอเคเข้า
โอเค
Discord ยาว
อ่า
ปึ๊บปึ๊บ
เดีย
เอ
ไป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 
ออย่ามาจับใครอย่าอย่าจับอย่าจับ
ๆเฮ้ยเอาลูกหัว
ใครจับหนู
โอ้ไอ้ไอ้
แทนหมู่บ้าน
คนชั่วเมื่อกี้
ใครจับหนู
น้องเดียครับ
โอ้โห สุดยอด
ใครจับหนู
เอาไหม
ใช่โหเดียเก่งมากครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เดียตัวไหนก่อนเถอะ
เราอยู่ถูกทีมแล้ว
โอ้โหเดียเดอะแบก
สุดยอด
ที่เหลือตำแหน่งอะไรสวะเซิร์ฟเป็นภาระทีม
เฮ้
ที่เหลืออีกสองคนก็คือเหล่าขยะออนไลน์ทั้งหลายที่มาเกาะน้องเดีย
ย
พี่ค่ะ
กูคิดว่าคุณนำโด่งแม่งไม่เห็นใครอยู่รอบๆตัวเลย
แต่เป็นดวงแหละคงเป็นจังหวะแหละ
ไปเดียไปเดีย
ไปเดียไป
ครับเดียครับเดีย
โอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียด
นี่นี่เรากดดันน้องหรือเปล่า
สู้ๆเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อยากให้เงียบ
โอ้ยนำแล้ว
เฮ้ย
บอกนะ
เฮ้ย อ้าย
อันนี้มันยาก
โอ้ไม้
ไม่นะเดี๋ยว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 โอ้
มัน มันกวนประสาทหน่อย
เอ้า
โอ้
เออดีดีดีคัสซี่ไป
โห อ่าไม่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 มาอือหือ
โอ้ยระวังระวังระวังสวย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 เออให้ข้างหน้ามันบังเราเดียสวยงาม
อือ หือ วิตามินเต็มเปี่ยม
ทำดีครับ
วิตามินวิตามินเต็มเปี่ยม
ค่อยๆค่อยๆ
พวกพี่เป็นกำลังใจให้เดียเสมอนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีทุกคนที่ดูอยู่นะครับตอนนี้เรามาเชียร์น้องเดียกันนะครับ
อ๋อ
เดียครับ
ที่เหลือคือหน้าที่เป็น
อุ้ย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 
เป็นครับ
เป็นขยะออนไลน์นะครับสามตำแหน่ง
อืม
หกคนหกคนหกคนขอได้ไหมขอได้หรือเปล่าหก
นะครับ
ใจใจเย็นๆนะครับเดีย
คนหกคน
ได้
เดีย
หกคน
ได้เหลือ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 
ทำได้
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเอาแล้ว
เหลือ เฮ้ยสุดยอดว่ะ
หัวใจจะวาย
ของจริงอ่ะ
ไงโถ
โอ
บัน
จะ
้
ไลท์อีสปาว่ะครองโลกแล้วทีมเรา
วาย มา
มาว่ะ
<laughs> อย่าเรียกเป็นทีมเลยเรียกเดียคนเดียว
เรียกเดียดีกว่า
เราเรามีกำลังกำลังใจดีค่ะพี่
เหมือนแบบ เหมือนแบบมีทีมอเวนเจอร์อะแล้วก็ไอรอนแมนตัวเดียวยืนเหลือๆที่เหลือเป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองชาวบ้านสามเลย อุ้ยมันล่วงไปเรื่อยๆนี่หว่าใช่ไหม
โอ้ยอะไรเนี่ยนี่เรื่องไงอ่ะโดดโดดไปเรื่อยเหรอ
ใช่ค่ะต้องแบบคนตกคนสุดท้าย
ล่วงไปเรื่อยๆใครใครล่วงไปล่างสุดก็บายบายใช่
เอาลงล่างอ๋อโอเคโอเค
ห้าอันดับสุดท้าย
เดียสู้สู้
เฮ้ยโอ้โห อุ้ยไปแล้วเหรอ
มาแล้วครับทุกคนครับ
อ๋อโอ้โห
ส่งกำลังใจให้เดียครับ
โอ้โห
อยาอยาอยาไม่ต้องมาไม่ต้องมาโอ้โหใครเนี่ย
เฮ้ยระวังระวังมันเข้ามา
สู้ครับเดีย
อยา
สไลด์เราแน่อุ้ยอึ๊บระวังอึ๊บโอ้
อ๋อโอเค
เหลือ
ข้างบนเขาลงมาแล้วข้างบนเขาลงมาแล้ว
ฮึบฮึบ
จำจำเออ
อึ๊บเฮ้ยโอ้โหเอา
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่นะไม่นะนี่เดี๋ยวเจาะรู
แล้ว
ไม่ต้องรีบเดียร์ไม่ต้องรีบ
เจาะรูเจาะรู
เอาเออเออเราเรา
เจาะเจาะรูเจาะรูเจาะรู
เล่นเล่นเล่นแบบเล่นแบบที่เดียเล่นอ่ะเล่นแบบที่เดียเล่นมาตลอดนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ นี่
นี่นี่
โค้ชเอาหน่อยเว้ยโค้ช
ปกติหนูเล่นแบบไหนแล้ว
ใช่
นี่เป็นไง
คะ
เออ
เป็นไงอาโช
ดีนะเลื่อนเลื่อนกระทู้แงะมาก่อน
นี่ครับ The แบกเดียมครับเดีย
เดียบอกถ้าให้ดีแบบ พี่พี่ปิดไมค์ไปเลยน่าจะดีกว่านะแบบนี้
โอ้ พี่เป็นกองเชียร์ที่ดีค่ะแบบหนูกำลังใจเต็มร้อย
เออ
ว่าเยี่ยมมาก
อุ้ยใครเนี่ยคนนี้ที่เกาะหลังหนูอะพี่
เราได้
มาจับใครเนี่ยขยันจับกัน
ไหนเดี๋ยวพี่เล่นมันให้ไหนตัวไหน
เขามาเกาะหลังหนูอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันตอนนี้เราทำได้ดีเลยนะ
เฮ้ยยายานี่นี่
สบายๆเลยเดียสบายๆ
ลง
อุ้ย
เลย
ไปเลยลงไปเลย
พี่โอ้มีการวางวางวางระเบิดด้วยโอ้โห
ลงไปเลยลงไปเลย
ใช่
ลองบอมอ่ะ
เดินแบบเหยียบสองแผ่นน่ะ
อุ้ยใครอะ
สองร้อยไอคิวสองร้อยไอคิว
อย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเอ้ยเอ้ย
เออเอออันน่ะมันจะเล่นเราเหรอเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยงาม
สนคู่แหละ เราต้องไม่ให้ไม่ให้คนนี้มันมาเราต้องไม่ให้คนนี้มันมา
เออเออนี่นี่เออ
เฮ้ยเฮ้ยใครลงมาโอ้ยเดี๋ยวจะเชื่อถามจริง
คือ
ถามจริง
ตัดตัดตัดทางเดินสวยงามเรียบร้อยอ้าวเราเอง
ไม่ไม่ไม่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งโอ้ เอ้ยใครเนี่ย
นี่เป็นไงนี่ดูยืนนานด้วยแบบ
อุ้ยแย่ละ
อืม
อ่าให้มันหายแล้วค่อยโดดด้วยเป็นไง
ของจริงอ่ะ
pro player
หนูหนูเริ่มเขินแล้ว
นี่เป็นไง
หนูเริ่มเขินแล้ว
น้องเดียสู้สู้
น้องเทียสู้สู้ เทียกองเชียร์ว่ะ
ชาวบ้านชาวบ้านหนึ่ง
เออ มีเครื่องเกงไว้ทำแมวอะไรเนี่ยมีมามีมาเพื่อนั่งเชียร์เขา
เฮ้ยมี
จอยก็ไม่ได้จับอะไรกันเลยพวกเราเนี่ยมานั่งดูลูกกัน
โอ้ย
นั่งเฝ้ากันโอ้
ไปนั่งดู เอ บี ซี กับลูกก่อนได้ไหมระหว่างนี้
เฮ้ย เฮ้ย สปิริตสปิริตหน่อยเออเรานักกีฬาอย่างน้อยอย่างน้อยเราเราได้ชื่อว่าแบบเขาเรียกเราว่านักกีฬาแล้ว เราก็นั่งให้เป็นนักกีฬาหน่อย
เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกอุ้ย
เขาไปแล้วเนี่
เฮ้ยเดี๋ยว
เมื่อกี้
ยน้องเดียชีแล้ว
เมื่อกี้
ตกมา
เขาอ่อนพอดีเอ้ยเดียชิงแล้วเนี่ย
เออเนี่ย
แล้วทางเหลือยาวๆเลยน่ะ
เมื่อกี้ล่วงมาแบบแม่นมากเลย นี่นี่นี่ชั้นสุดท้ายใช่ไหม
อืม
สุดท้ายแล้วค่ะ
สุดท้ายแล้วพี่
ไม่มีอีกเหรอเฮ้ยสุดท้ายแล้วว่ะ
ยื้อกันกับเขา
อุ้ย อัน
เฮ้ย
ไงไง
ชิงหนึ่งชิงหนึ่งชิงจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเรา
โอ้ดูโอ้โหเฮ้ยจริงปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เนี่ยจริงปะเนี่ย เดียอึ๊บ
I believe I can fly. I believe.
หมดแล้ว
โอ้ยเก่งมากทีมเราทำได้ดีมากทีมเราเยี่ยมมาก
เนี่ย น้องเลียเขาคือใครอ่ะเขาจับหลังหนู
รับรองเดี๋ยวถ้าได้เงินรางวัลนะ ผมจะแบ่งแบบให้เท่าๆเลยให้นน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 
เท่าๆกันเลยใช่ไหมสี่ส่วน
เท่าๆกันสี่ส่วนจะได้ทั้งหมด
ยุติยุติธรรมยุติธรรม
แฟร์แฟร์ตอนนี้น้องเดียคือกำหมัดแล้วก็น้องเดียแบบปล่อยเมาส์แล้วนะ
เดี๋ยวบอกโอ้โหกูแบกซะขนาดนี้
เออ
น้องเดียคือปิดไมค์ Discord แล้วก็ด่าพวกเราให้ให้แชทฟัง
นี่เรารอคนเหรอสี่สิบคนนี่เรารอคนเหรอสี่สิบคน
ไม่ปรากฏว่าเราเราเนี่ยนั่งกันอยู่สี่คนแล้วเขาก็แข่งกันไปแล้วเว้ยเขาลืมเราไม่ปรากฏว่าเราเราเนี่ยนั่งกันอยู่สี่คนแล้วเขาก็แข่งกันไปแล้วเว้ยเขาลืมเรา